นะคะ ตรงเล้งโอมภวัตโฟร์น้องโฮมและเจมีไนน์ลงมานะคะ
มีครับ ส่วนทางฝั่ง
ชาโดอีเกิลนะคะส่งน้องโตนะคะน้องปังนะคะน้องเวนน้องมิกและก็สตางค์จ้า
ค่ะ
โตเป็นคนยิงคนแรกนะฮะโต
โตบอกกูเป็นทุกอย่างให้แล้ววันนี้
ตอนนี้น้องพอลนะคะเลือกที่จะพนมมือนะคะแล้วก็
นี่ฮะจิตวิทยาเป็นอย่างนี้ครับดูครับดูเขาเล่นกันครับ
มาแล้วครับทุกคนช่วยกันลุ้นนะ
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
โต
แล้วโต อัดไปเต็มๆเลยไม่กลัวเลยอัดแรงด้วยนะ
จริงๆสกัดได้นะครับแต่เด้งเข้า
คือ โต
เก่งนะ
ตัดสินใจไม่เล่นทางครับใช้แรงเขาว่าครับ
เอาแรงยิงเลยฮะโตครับ
เมื่อกี้ที่สกัดไม่ได้แล้วด้วยเนาะ
พอบอกถ้าผมรับมือหักกับพี่
ไม่คือ
ผมแพ้ที่คิดว่า
โอ้โห มันนอนกับปอนนะฮะ
โอมยิงนะนนท์รักษา
นันนนท์พี่เสียวบอลโดนหน้าอีก
ปีบหัวใจจริงครับช็อตนี้ฮะ โอ้ครับ ปีบหัวใจจริงฮะ เอา
เอาละครับตอนนี้
เล่นทางโอมเล่นทางครับจะยิงเสียบเสาครับ
ชาโดได้เปรียบแล้วนะครับตอนนี้ และคนที่สองคือวินผู้นำประตูสุดสวย
1-0 นะ
1-0ครับ
วินเมธาวิน
พอก็ให้หัวใจแล้วฮะนี่ฮะ วินจะมายังไง จะเล่นทางหล่อๆหรือว่าจะ
บอลยังไม่นิ่งฮะเดี๋ยวรอฮะรอบอลยังไม่นิ่ง โอเคครับ
นี่
น้องเวนนะคะ
ขอเสียงเชียร์ครับมา
วิน เอา 2-0 2-0 2-0ไปแล้วได้เปรียบ เยอะเลยฮะระหว่างนั้นแล้วเล้งจะมากู้สถานการณ์ครับ
เล้งนี่ความกดดันลงไปเต็มๆนะเนี่ย
ใช่ครับ
ความกดดันนี่จะอยู่ที่เล้งเต็มๆ
แล้วดูณนนท์กดดันดูณนนท์กดดัน
จิตวิทยานะเนี่ยเราไม่ได้จิตวิทยา
ใช่ฮะ เล้งหรือว่าณนนท์เล้งหรือณนนท์
เล้งครับ
โอ้ โห โอ้โห โอ้โห
เจ็บและโดนเจ็บ เข้ากล่องหัวใจ นั่นโดนเข้ากล่องหัวใจฮะ
น่าจะโดนณนนท์น้อยฮะดูแล้ว
เรียบร้อยฮะยืนเก่งแค่แป๊บเดียวแล้วก็ล้มลงไปนะฮะ
เอาสเปรย์มาฉีดฮะ
ไม่ได้ฮะสเปรย์ฉีดไม่ได้ฮะ โอเค